เตาไฟฟืน ในเรือนหุงต้มเก่า เตาไฟฟืนขนาดใหญ่ ลุกโพลงด้วยเปลวไฟสีแดงส้ม ความร้อนแรงจากไฟฟืน ชายผู้หนึ่งเปิดประตูเตาออก เปลวไฟพุ่งออกมา เขาจับแขนของหญิงสาวใส่เข้าไปในเตา ไฟเผาผิวหนังทันที ผิวหนังลอกและไหม้ กลิ่นเนื้อไหม้ลอยขึ้นมา เธอพยายามดึงแขนออก แต่เขาจับไว้แม่น เขาผลักแขนทั้งข้างเข้าไปในเตา ไฟเผาเนื้อและกระดูก แขนเปลี่ยนเป็นสีดำ กระดูกแตกจากความร้อน เนื้อละลายและไหลลงไปในไฟ เขาผลักหัวของเธอเข้าไปในเตา ผมไหม้หมดทันที ผิวหนังหน้าลอกออก ดวงตาระเบิดจากความร้อน เลือดในตาเดือดและระเหย ไฟเผาใบหน้าจนไม่เหลือรูปร่างเดิม กะโหลกแตกจากความร้อน สมองเดือดและระเหย เหลือแต่กะโหลกดำและเศษเนื้อไหม้ เขาผลักลำตัวเข้าไปในเตา ไฟเผาอกและท้อง ไส้ในไหม้และระเหยไป หัวใจและปอดละลาย เลือดระเหยกลายเป็นไอสีแดง ไฟเผาไหม้ทุกส่วนของร่างกาย จนไม่เหลืออะไร นอกจากเถ้าถ่านสีดำในเตาไฟ เขาปิดประตูเตา ปล่อยให้ไฟเผาเศษที่เหลือให้หมด